สวัสดียามมื้อเช้าค่ะพี่น้องเดี๋ยวสิพามาเก็บผักหวานเนาะ เก็บผักหวานมื้อนี้เพราะว่าผักหวานออกหลายแฮงเพราะว่าข้อยสิเก็บผักหวานนั่น ไปวัดเนาะ <laughs> ประมาณนี้ล่ะค่ะโอ้ยอีหยังว่าคือภาพเป็นแนวนี่ฮึ ภาพอันนี้ข้อยคือเป็นแนวนี่ คือเป็นภาพแบบแนวนี่ข้อยก็บ่รู้คือกันนะ หรือว่ามันอันไฟมันส่องบ่ บ่ได้ไปเฮ็ดอีหยังมันเด้น่ะภาพมันต้องเป็นเอง นี่ล่ะค่ะพี่น้องเอ้ยมันงามหลายเบิ่งติล่ะ เบิ่งซอยข่อยแหน่ โอ้ งามแฮง เก็บแต่เช้าพี่น้องตีห้ากว่าๆนี่ล่ะข่อยเก็บ เดี๋ยวไปวัดข่อยสิไปวัดโกโคตรมื้อนี้เพราะว่าอัน ไปจังหันนะ วัดโกโคตรเพิ่นก็สันเขาแต่เช้านำ สิบโมงปลายสิบโมงกว่าท่านก็สันล่ะ พระ เนาะพี่น้องเนาะ อืมเป็นหยังมันคือเป็นภาพแบบ อันนี้ เป็นคือภาพวาดนี่พี่น้อง โอ้ยคือเป็นจั่งซั้น ข้อยเราบ่ได้เฮ็ดอีหยังมันเด้นี่ ข้อยบ่ได้เก่งเรื่องนี่เด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้เก่งเรื่อง เทคโนโลยีโลยาแล้วพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิหันมาทางพี่เบิ่งเนาะสันเนาะพี่น้องเนาะ เพียมันอันนั้น เออทางพี่ก็ไข่แน่ ทางพี่ไข่แน่พี่น้อง อืม หันมาทางพี่ นี่ เอาฟังนี่เนาะพี่น้องเนาะ คือกันพี่น้องหันมาทางใดก็คือกัน เนี่ย ได้ซ้ำนี่ก็มัดพี่น้อง กำล้นมือ ก็มัดมันจังบ่แตกนะพี่น้อง ไปเพิ่นกะมันก็ยิบง่ายเนาะ ผู้ใดสิเอาก็มันก็ยิบง่าย นี่เบิ่งติล่ะ อย่างงามเลยพี่น้อง อย่างงามอย่างงาม นี่เก็บ อ่อนอ่อนพี่น้องถึงสิยาวก็อ่อนหัก กรอบปัวปวบเลย หักเพิ่นน่ะ กรอบพวบพวบเลยอะ เอามาจังสีเนาะ เห็นข่อยแน่บ่เห็นข่อยแน่ก็บ่เป็นหยังดอกเบิ่งอัน อันนี้ จักมันเป็นหยังดอกกล่องอันนี้ มันคือเป็นสภาพนี่บ่ฮู้ มันแบบว่า เป็นแบบเงาเงา นี่ล่ะพี่น้องบ่ต้องเบิ่งข่อยดอก ข่อยก็สาวอุบลคือเก่า หน้าตาแบบเก่าเบิ่งผักนี่ดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ ผักผักผักค่ะ เก็บข่อยเก็บได้ละละสามต้น เก็บได้ละสามต้นมันข่อยก็เลยว่าอยากอันเอาออกโทรทัศน์นี่จักหน่อย ขนาดอยู่เมืองนอกเลยนี่พี่น้องเนาะ ยังไม่กินหมดทุกสิ่งทุกอย่างเลย โอ้ย ข่อยก็สิให้มันเป็นหัวหัวนี่ล่ะข่อยฮ้องว่าหัวกินได้พี่น้อง พู้นน่ะ รั้วกินได้รั้วกินได้ว่าซ่าน แม่ใหญ่ว่า หัวกินได้เนาะ พอหัวกินได้มันก็เป็นทั้งบังลมได้เทิง อันหัว ได้สองอย่างสามอย่างพี่น้องก็มีแดดมี เงานำให้เฮาได้อยู่เย็นนำ มันสิเป็นลักษณะนั้นล่ะพี่น้อง ก็โอเคอยู่เด้ล่ะเนาะ โอเคอยู่ นี่ กำที่สองพี่น้อง กำที่สองของข่อย นี่แหละประมาณนี้ละจ้า อันมัดก่อนพี่น้อง ถ้าหากว่ามัดมันสิ เวลาหยิบมันก็แตกกระจายไปทั่วทีบทั่วแดนเลยมึง สองกำบักใหญ่เลยพี่น้องสองกำบักใหญ่เลยจ้ะ เบิ่งไปนำกันเห็นบ่ งามงามหลายโอ้ยเขียวจูนพูนอยู่พี่น้อง มันได้มันได้น้ำฝนจ้ะพี่น้องได้น้ำฝน แล้วล่ะมองนี้แล้วแล้ว อัน ฟังทั้งที ย่างฟังทั้งทีพี่น้อง ประมาณนี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ประมาณนี้ประมาณนี้ ประมาณนี้ละจ้ะ อืม เพราะว่าข้อยก็เล่นกล้องบ่ค่อยสิเป็นเนาะพี่น้องเนาะได้ซ้ำนี่ละจ้ะ เล่นบ่ค่อยสิเป็น ลงที่ล่ะ โอ้ย มาเบิ่งน้ำข่อยแหน่พี่น้องแต่เช้าแต่เสี้ยว เก็บแต่เช้า เก็บแต่เช้าไปเลย นี่ งวงมันมาต้นมันน่ะ เดี๋ยวอีกสองต้นพี่น้องก็แล้ว แต่ว่าข่อยก็สิบ่ทายยาวทายเลิกปานนั้นหรอกทาย สิตื่นๆนะจังน้อยก็แล้วล่ะ บ่ได้ยาก เดี๋ยวข่อยสิงวมมาฟัง ข่อยสิคร้านเอาไปเก็บข้างนอกข่อยสิงวมมาทางฝั่งเดียวหมดเลย ว่าถ้าเฮาไปเก็บข้างนอกมันก็ แนมบ่เห็นเนาะพี่น้องเนาะ พู้นน่ะพี่น้องเอ้ย เอาไปแกงพี่น้องแกงใส่อิหยังก็แซ่บแซ่บเด้อนี่เด้อ ประมาณ โอ้ยมีมียุงนำพี่น้องยุงนำ มันแต่เช้าตะเว็นเฮากำลังสิโผล่ขึ้นอยู่นั่นตะเว็นน่ะหรือว่าแสงแดดบ่มันมาส่องมาหาข่อยว่าจังว่ามันเป็นภาพแนวนี้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวข่อยเก็บได้กำนี่ข่อยก็เซาแล้วเด้อ เต็มกำนี่ข่อยก็สิพอละพี่น้อง เพราะว่าเอาคลิปยาวมันก็ ซ้ำเก่า อิหยังล่ะยอด เย็น เอาว่ะ ประมาณนี้ละจ้ะพี่น้อง ข่อยก็ม่วนเก็บผักหวานเนาะข่อยก็เลยบ่ได้ บ่ได้คุย <laughs> มวยม่วน ม่วนเก็บผักหวาน อ้าว ได้แล้ว กำนี่ได้แล้ว เดี๋ยวเอาอย่างหนังยางก่อนพี่น้อง หนังยาง ได้หนังยางมาแล้วก็สิมามัดเนาะพี่น้องบัดเนาะ มามัดเบิงนี่ประมาณ เออเออยุ่งยุ่งยุ่ง ยุ่งก็มีเด้อพี่น้องเด้อ ยามมื้อเช้าแนวนี่พ่อเพิ่นก็อยู่ตามต้นไม้เฮานี่เนาะ นี่ล่ะพี่น้องข้อยก็สิได้เอาไว้ซ้ำนี่ล่ะข้อยบ่อันนั้น มัน เนี่ยประมาณนี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะจังใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องเด้อที่เข้ามาเบิ่งเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตาม ฝากกดติดตามให้นำในเด้อค่ะพี่น้องเด้อสาวอุบลอยู่ต่างแดนนะจ๊ะเด้อขอบคุณหลายๆค่ะบ๊ายบาย see you bye.